สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ได้ออกมาพี่น้องว่าเล่นตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มนะคะ ออกไปซื้อ จริงๆหลับไปแล้วรอบนึงมา รอเวลาให้ตลาดเขาเปิด หมายถึงว่าตลาดแลงพ่อค้าแม่ค้ามาขายของ ได้นี่มาค่ะ ขนุนเพื่อที่จะไปทำขนมพรุ่งนี้ นี่ ไปทำเป็นเมนู ลอดช่องสิงคโปร์ใส่ขนุน ไปขายมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยอยากนอนแต่ ไปทำ กันเลยจ้า จริงๆอ่ะหลับไปเลยเด้ แก้มปุกนะ2 ทุ่มแล้วพี่น้อง หลับตั้งแต่บ่าย4 โมง เลขออกก็หลับเลย เข้าสุด <laughs> ขนมงามอยู่เด้ ขอปกติมันขาย40 บาท ขอซื้อเพิ่น20เราทำขนมประมาณ2 ถาดก็เนี่ยค่ะ ได้เยอะอยู่ กำลังสุกกำลังหอมตั้งเทื่อกับบ่สุกเลยพี่น้องไปซื้อก็ได้ <laughs> ไปทำงานที่เรารักกันได้เลยจ้า เงียบมาก น่ากลัวมาก เฮ้ย นี่ก็คือขนุนที่เรา ซื้อมาเมื่อวานนะคะ เราก็จะมาหั่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะเอาไว้ต้มใส่กะทิแล้วก็โรยหน้า นะคะ เปลี่ยนมุม หั่นไปเลยนะคะ วันนี้เราจะทำทั้งหมด 24 ถ้วยนะคะ หรือ2 ถาด นี่เป็นเส้นลอดช่อง สิงคโปร์นะคะนี่เป็นเส้นสำเร็จ ซื้อเอาสะดวกที่สุดเพราะว่าเราทำไม่เป็นนะคะ เราก็จะซื้อ เอามาลวกเอง
ขนมกลิ่นแบบหอมมากเพราะมันสุก เวลามันสุกเนี่ยกลิ่นมันจะออก
ล้างกัน ต่อไปเราจะไปต้มเส้นนะคะ ให้สุก นะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เทเส้นสิงคโปร์ลงไปเลย แล้วก็ ยีให้มันแบบว่าไม่เกาะตัวกันนะคะ ถ้าสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมา แล้วก็เตรียมภาชนะ ใส่น้ำเปล่าไว้นะคะเขียวๆ ไม่ต้องใส่น้ำเย็นนะคะ เป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิปกติก็พอ อันนี้เราใช้จิตสัมผัสเอานะคะว่า อันไหนสุกหรือยังพอหรือยัง อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ ปิดได้เลย มันจะลอยขึ้นมา ต้นทุนเรามันสูงเราต้องตักเอาให้หมดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปคำนวณต้นทุนกำไรด้วย ว่า ทำแค่นี้ได้กำไรประมาณเท่าไหร่ อันนี้คือการขายจริงๆนะคะ ขายจริงๆที่ร้านของผิงเอง อาจจะหมดแล้วแหละ พอได้แล้วก็ มาเทน้ำออก แล้วก็เปิดน้ำนะคะใส่ใหม่ ให้ความร้อนมันหายไป นะคะ เส้นมันก็ จะใส เห็นไหมอุ๊ยน้ำหกเส้นมันจะใสๆนั่นคือสุกแล้ว แล้วก็เราล้างเมือกมันออกด้วยนะคะ เส้นมันจะได้ไม่ติดกัน เนี่ยค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาที ให้เส้นเนี่ยมันอืดขึ้นหรือมันขยายตัวขึ้นนะคะ เราจะได้ปริมาณที่เยอะขึ้น นะคะ เส้นก็จะประมาณนี้ แช่ไว้จ้า ในส่วนของน้ำราดนะคะ น้ำกะทิราด ผิงใช้เป็นกะทิสดนะคะ ครึ่งกิโล เนี่ยค่ะ ใช้เป็นกะทิสดนะจ๊ะ ขนุนที่เราล้างเสร็จแล้วเราก็เอาใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็เทลงไป เทประมาณนี้ก่อนนะคะ จุดเตาค่ะ ไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมัน เราจะต้ม ให้ขนุนนะคะ ร้อน เพื่อที่จะให้น้ำกะทิเรามีกลิ่นของขนุนนะคะ พอกะทิเริ่ม อุ่นๆร้อนๆนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไป ความหวานนะคะ เราจะทำให้มันหวานนำไปก่อน นะคะ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวพอเราปิดเตาอ่ะ เราจะใส่กะทิลงไปอีก รสชาตินะคะ เดี๋ยวเขาจะลูกค้าเขาจะเอาไปใส่น้ำแข็ง ความหวานมันก็จะพอดี นี่เกลือนะคะ เกลือนะคะ เกลือเม็ดแบบนี้มันไม่ค่อยเค็มนะคะพี่ ก็ใส่ลงไปเลย แต่ก็อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเราหมั่นชิม แล้วก็ให้น้ำตาลละลายนิดนึง ทำให้หวานไปเลยนะคะ เดี๋ยว ลูกค้าเขาจะเอาไปกินกับน้ำแข็ง รสชาติมันก็จะ ฟูขึ้นมา ความหวานมันก็จะ drop ลงไป ขนุนชิ้นใหญ่ๆ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าอันไหนราคาเท่าไหร่บ้าง ขอหวานอีกนิดนึงนะคะ เกลืออีก นิด นะคะ ก็คนไปเลย พอกะทิ กับน้ำตาลละลายเข้ากันแล้วเราจะแยกนะคะขนุนออก เราจะแยกขนุนออกไว้ต่างหากนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้โปะหน้า อร่อยมาก หวาน เค็มนิดๆนะคะ ขนุนของเรา เราจะแยกออกต่างหากนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ประดับหน้า พอแยกเสร็จแล้วเราเทหัวกะทิใส่เลย ไม่ใช่หัวสิ กะทิที่เหลือนะคะ ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ น้ำราดเป็นอันเสร็จนะคะ ขนุนก็แยกไว้นะคะ ต่อไปเราจะไปทำเส้นนะคะ เราจะพักสะเด็ดน้ำเส้นแล้วก็เราจะไปจัดจานกันเลยจ้า จัดถ้วยกันเลยจ้า ในส่วนของเส้นนะคะ ที่เราให้มันอืดขึ้นมานิดนึงมันก็จะได้ประมาณนี้ จริงๆอ่ะถ้าปล่อยไว้นานมันยิ่งอืดมากกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่อร่อย มันจะไม่หนึบหนับ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่ ถ้วยกันเลยจ้า ปริมาณก็กะเอานะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเหลือเราค่อยวนอีกรอบนึงนะคะ นี่ก็ได้ เราใส่ไปก่อน กะเอา เดี๋ยวมันโดนน้ำกะทิเดี๋ยวมันก็ฟูขึ้นอีกนะคะ เต็มถ้วย วิศวกะ แล้วก็ใส่ไป เส้นมันจะไม่ติดกันนะคะ บางคนก็ผสมกับคองแคงด้วยก็ได้ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะทำให้มันครบทั้งสองถาดถ้ามันเหลือเราค่อยมาเติม นะไปวนอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ นี่ค่ะพอเราได้ทุกถ้วยแล้ว ขาดอยู่ถ้วยหนึ่งผิงไม่อยากฝืนนะคะเดี๋ยวถ้วยอื่นมันจะเล็กจะน้อยไป ผิงไม่อยาก ถ้าจริงๆก็จับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาใส่ถ้วยนี้ได้แต่ว่า ต่อไปเป็นน้ำกะทินะคะ ที่เรา ทำไว้แล้ว ราดเลยจ้ะ น้ำกะทิของเรามันจะหอมกลิ่นขนุนมาก เดี๋ยวเส้นมันก็จะแตกตัว ขยายขึ้นมา ใส่ให้ครบก่อนนะคะ ค่อยเติม เผื่อน้ำกะทิไม่พอ ปริมาณก็ไม่ได้ตวงอะค่ะ <laughs> วิศวกะเอา นะคะ แล้วก็ซ่อม ให้มันฟูขึ้นมา ประมาณนี้ ต่อไปเราจะเอาขนุนมาโปะหน้านะคะ โปะหน้า เรียงลงไป ให้มันโชว์อยู่ด้านบน จะได้น่ากินนะคะ ก็เหมือนเดิมใส่ไปก่อน ถ้ามันเหลือค่อยวนอีกรอบนึง วิศวกะนะคะไม่ได้นับ <laughs> พยายามให้มัน กระจายออก จ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนุน สิงคโปร์ข้าวโพดเอ้ยไม่ใช่ ลอดช่องสิงคโปร์ใส่ขนุนนะคะ ปกติจะทำเป็นลอดช่องสิงคโปร์ใส่ข้าวโพดแล้วก็โรยงาบางทีก็ทำเป็นแบบนี้ค่ะ ลอดช่องสิงคโปร์ใส่ขนุน นะคะ แล้วก็เราจะยกออกไปเรียงไว้หน้าร้านนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็จะมาวางไว้ที่ตรงนี้นะคะผลไม้ยังไม่ได้ออกไปเรียงหน้าผลไม้ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องน้ำแข็งใสกับน้ำกะทินะคะ วันนี้มีวุ้น เม็ดแมงลักวุ้นมะพร้าวอันนั้นวุ้นเขียว อันนี้ฟรุตสลัดถั่วแดงเชื่อม เฉาก๊วยลอดช่อง อันนี้จะเป็นแตงไทยนะคะยังไม่ออกมาแช่ใกล้เวลาขายค่อยเอาออกมา อันนี้เป็นขนมปังนะคะขนมปังเขียวพนักงานบอกอร่อยมาก อันนี้เป็นน้ำต่างๆยังไม่ออกไปเรียงนะคะยังไม่ถึงเวลา ไปเดี๋ยวเราพาไปคำนวณต้นทุนกัน เราลองมาคำนวณต้นทุนกันนะคะ แต่ละที่ต้นทุน วัตถุดิบอาจจะต่างกันนะคะ เวลาผิงคำนวณผิงจะคำนวณประมาณนี้ ผิงทำกี่ถาด2ถาด ถาดหนึ่งมี12ถ้วย12คูณ2นะคะเท่ากับ24เมื่อกี้มันขาดไปถ้วยหนึ่งก็ลบออก1ถ้วย ผิงขายถ้วยละ7บาทก็คูณ7เข้าไปนะคะเนี่ยถ้าขายหมดเราจะได้ตังค์อยู่ที่161บาท ลบนะคะ ลอดช่องสิงคโปร์เมื่อกี้มันครึ่งโลครึ่งโลเนี่ยผิงได้มาถุงละ30บาทลบ30ลงไป นะคะ กะทิก็ครึ่งโลนะคะกะทิสดครึ่งโลครึ่งโล40บาทก็ลบ40บาทลงไป น้ำตาลเมื่อกี้นะคะน้ำตาลก็ ถุงละ22บาทนะคะ แล้วก็เกลือประมาณสัก2 บาท เนี่ยถ้าผิงขายหมดนะคะก็จะได้กำไรประมาณ67 บาท คือผิงได้เปรียบอย่างหนึ่งคือไม่ได้เสียค่าแก๊สค่าน้ำนะคะ ก็จะลืมลบขนุน <laughs> ลบขนุนอีก20 บาทนะคะ นี่กำไร <laughs> ลืมลบค่าขนุนนะคะขนุนผิงได้มา20 บาทนะคะ นี่แหละค่ะถามว่าขายถ้วยละ7ได้กำไรไหมได้ค่ะ แต่ก็ได้ไม่เยอะ นะคะ ก็เฉลี่ยกับอย่างอื่นเฉลี่ยกับผลไม้นะคะขนมอย่างอื่นลูกชิ้นอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ ผิงก็ไม่ได้มีสูตรอะไรนะคะหมายถึงว่า อาจจะทำไม่ถูกบางคนทำขนมก็อาจจะขออนุญาตถอดแล้วกัน แต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันพูดง่ายๆวิธีการทำก็จะแตกต่างกันไปผิงถนัดแบบนี้ผิงสะดวกแบบนี้ก็เลยทำแบบนี้นะจ๊ะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะ ทำอะไรให้ดูอีกนะคะก็ <laughs> เดี๋ยวตอนติดตามขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย